ถ้าคุณมีเงิน หนึ่งแสน บาท และคุณอยากเริ่มต้นลงทุน หรือว่าเริ่มต้นทำธุรกิจ คลิปนี้มีคำตอบให้คุณครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเพื่อให้ทุกคนตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้น เรามาเปรียบเทียบการลงทุนและการทำธุรกิจ โดยใช้เกณฑ์ทุกอย่างเป็นเกณฑ์เดียวกัน Disclaimer การลงทุนอันนี้เป็นการลงทุนเริ่มต้น โดยทั้งการลงทุนและการทำธุรกิจ ทั้งสองมีข้อจำกัดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทในก้อนแรก หนึ่ง ความพยายามหรือ effort ในช่วงแรก การลงทุนนะครับในช่วงแรกนะครับ ถ้าคุณไม่ได้มีความรู้ทางการเงินมาก คุณอาจจะต้องศึกษาไปในระยะหนึ่ง แต่เมื่อคุณศึกษาไปแล้วนะครับ ความสามารถในการลงทุนของคุณนะครับจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ และคุณสามารถนำความรู้ตรงนั้นนะครับไปใช้ได้เลย ซึ่งเมื่อเทียบกับการทำธุรกิจนะครับ การทำธุรกิจนั้นใช้ effort ในช่วงแรกเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าต้องเป็นการที่เราทำเองทุกอย่าง และเราควบคุมเองทุกอย่าง แล้วเราเรียนรู้ใหม่กับตลาดทุกอย่าง การทำธุรกิจนะครับในช่วงแรกนะครับใช้ effort ที่เยอะมากๆนะครับ เพราะว่าเหมือนกับการที่เราทำงานประจำหนึ่งงานเลยนะครับ ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จกับงานงานนี้ เราต้องใช้ effort ในช่วงแรก หรือว่าความพยายามของเราในช่วงแรกเยอะมากๆครับเมื่อเทียบกับการลงทุน ความเสี่ยงระหว่างการลงทุนและการทำธุรกิจ ความเสี่ยงของการลงทุนนะครับจะน้อยกว่ากับการทำธุรกิจ เมื่อเราเปรียบเทียบว่าหากไม่ได้มีเหตุการณ์กระทบกับสภาพตลาดขนาดนั้นนะครับ การลงทุนก็จะมีขึ้นมีลงเป็นช่วงเวลานะครับ แม้หุ้นจะลงนะครับ แต่ว่าเงินของคุณนะครับก็จะไม่ได้หายไปเปล่าเลย เมื่อเทียบกับการทำธุรกิจ การทำธุรกิจนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ประสบความสำเร็จ และคุณยอมแพ้มันในช่วงแรก มันก็หายไปเลยครับ หรือทุกคนอาจจะชอบเรียกกันว่าเงินจม ความเสี่ยงในการทำธุรกิจนะครับมีสูงกว่าการลงทุนอย่างมากนะครับ เพราะว่าการที่คุณลงทุนไปในธุรกิจแล้ว มันอาจจะหายไปเกลี้ยงได้เลย เพราะว่าการที่คุณไม่ยอมทำมันต่อ หรือการที่ตลาดนั้นไม่ได้ต้องการสินค้าหรือบริการของเราทำให้เงินที่เราลงทุนไปในช่วงแรกมันอาจจะหายไปได้เลย อย่างต่อไปคือผลตอบแทนที่จะเป็นไปได้ การลงทุนนะครับผลตอบแทนที่จะเป็นไปได้ มันก็จะมีupside ของมันอยู่ ถ้าเราไม่อยากต้องการที่จะชนะตลาดในทุกๆ ปี เราอาจจะได้ประมาณที่ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี เป็นตัวเลขที่sustain ในระยะยาวมากๆ แต่ผลตอบแทนที่เป็นไปได้ของธุรกิจนะครับมันอาจจะเป็นมหาศาลเลยก็ได้ ถ้าคุณทำธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จ โดยการที่คุณเริ่มต้นจากเงินเพียงหนึ่งแสนถ้าคุณใช้แรง ใช้เวลา และใช้ทุนที่คุณมีนะครับ รวมกันมันสามารถทำเงินได้แบบไม่มีขีดจำกัดเลยครับ ข้อต่อไปคือการควบคุมระหว่างการลงทุนและการทำธุรกิจ การควบคุมในการลงทุนนะครับมันอาจจะต่ำกว่าการทำธุรกิจมากๆครับ เพราะว่าการควบคุมในการลงทุนนะครับ คุณสามารถเพียงแค่เลือกหุ้นหรือว่าเลือกกองทุนที่เหมาะสมกับคุณ แต่การทำธุรกิจเหมือนกับคุณเป็นหัวเรือใหญ่ คุณต้องเป็นคนกำหนดทิศทางเองว่าคุณต้องการ strategy แบบไหน ต้องการ planning แบบไหน ต้องการ vision แบบไหน ซึ่งการควบคุมตรงนี้มันจะแตกต่างกัน มันอยู่ที่คุณแหละครับว่าคุณต้องการไปทางไหน ระยะเวลาสู่ผลกำไร การลงทุนนะครับมันก็สามารถเกิดขึ้นได้เลย ถ้าหุ้นของคุณมันขึ้นในวันพรุ่งนี้ไม่ว่าจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือ สองเปอร์เซ็นต์แต่เมื่อเทียบกับการทำธุรกิจนะครับ การที่คุณลงเงินไปก้อนแรก มันไม่สามารถอาจจะตอบแทนมาได้คุณในวันพรุ่งนี้หรือว่าในหนึ่งเดือนข้างหน้า แต่ว่าการลงทุนนะครับ การที่หุ้นขึ้น หนึ่งถึ ถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเราไม่ได้ขายเอามาเพื่อกำไรอยู่แล้วเพราะว่าเราอยากเก็บระยะยาวใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วการลงทุนก็เป็นการเก็บสะสมในระยะยาวส่วนการทำธุรกิจนะครับมันไม่แน่ใจเลยว่าการที่คุณลงเงินไปในวันนี้ในอีกสองเดือนหรือว่าอีกสี่เดือนข้างหน้ามันจะขายได้คุณไม่สามารถกำหนดได้ว่าเงินของคุณมันจะกลับมาเมื่อไหร่และอีกอย่างหนึ่งที่ธุรกิจแตกต่างกับการลงทุนนะครับคือความสามารถในการเรียนรู้ของคุณนะครับการที่คุณทำลงมือทำเองคุณเป็นกำหนดทิศทางเองทำธุรกิจเองคุณสามารถเรียนรู้ได้มากกว่าการลงทุนในมุมของธุรกิจนะครับซึ่งอาจจะแตกต่างกันซึ่งตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆทุกคนลองคิดวิเคราะห์ดูนะครับว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการเรียนรู้ไปด้วยขนาดไหนถ้าตัวเองต้องการเรียนรู้ในมุมของธุรกิจอยากทำเองอยากลงมือทำผมแนะนำว่าธุรกิจอาจจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกว่าการลงทุนนะครับตามที่เห็นไปนะครับว่าแต่ละเส้นทางค่อนข้างที่จะมีสิ่งต่างๆที่ยิบย่อยที่แตกต่างกันนะครับเรามาลองดูเจาะลึกกันนะครับว่าจริงๆแล้วคุณเหมาะกับการลงทุนหรือการทำธุรกิจมากกว่าสำหรับเงินลงทุน หนึ่งแสน บาทแรกนะครับคุณไม่ว่าคุณจะเอาไปลงทุนหุ้นหรือว่ากองทุนรวมหรือว่าไม่ว่าจะเป็นลงทุนในดัชนีนะครับซื้อทั้งตลาดนะครับการลงทุนนะครับเหมาะสำหรับการเติบโตในระยะยาวและต้องการผลตอบแทนในทุกๆปีนะครับต้องการสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองการลงทุนก็มีความเสี่ยงอยู่เสมอนะครับและโปรดจำไว้ว่าทุกตลาดนะครับย่อมมีความผันผวนและมีความเสี่ยงอยู่เสมอและทุกคนควรศึกษาและวางแผนทางการเงินและป้องกันความเสี่ยงในการลงทุนด้วยนะครับทุกคนและนี่คือข้อสรุปของการลงทุนข้อดีรายได้แบบ passive สร้างความมั่งคั่งในระยะยาวเริ่มต้นได้แม้มีประสบการณ์น้อยข้อจำกัดผลตอบแทนที่ใช้ระยะเวลาความผันผวนของตลาดต้องมีวินัยในการลงทุนและหลีกเลี่ยงอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับสภาพตลาดเมื่อตลาดแย่เราไปเจาะลึกกันที่ธุรกิจต่อไปครับแล้วถ้าพูดถึงการเริ่มต้นทำธุรกิจล่ะเงิน หนึ่งแสน บาทของคุณอาจจะเป็นการทำสินค้าหรือว่าบริการธุรกิจร้านค้าออนไลน์ร้านอาหารหรือว่าคาเฟ่เล็กๆหรือว่าเป็นสินค้าหรือแม้แต่ธุรกิจให้บริการธุรกิจมีความเสี่ยงสูงกว่าแต่ก็มีผลตอบแทนที่ได้มากกว่าเช่นกันและการทำธุรกิจนะครับมันเหมือนกับการที่คุณเอา passion ของคุณหรือว่าสิ่งที่คุณอยากทำลงไปสู่ตลาดจริงและคุณได้วัดผลว่าจริงๆแล้วครับ passion ของคุณมันเหมาะสมกับตลาดหรือเปล่าแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ที่สุดครับการทำธุรกิจนะครับมันมีข้อยากอย่างหนึ่งคือการที่คุณต้องทำมันอย่างจริงจังและไม่ยอมแพ้และคุณเป็นคนกำหนดเองคุณใช้แรงใช้ระยะเวลาใช้ทุนในการกำหนดโชคชะตาของคุณเองครับข้อดี ความสามารถในการทำเงินไม่จำกัด อิสระในการควบคุมและความคิดสร้างสรรค์ไม่ว่าคุณจะชอบแบบไหนคุณสามารถเป็นคนกำหนด vision และ passion ได้เลยครับสามารถเริ่มต้นจากเล็กๆและขยายได้ข้อจำกัดความเสี่ยงในการล้มเหลวสูงมากๆใช้แรงใช้ความพยายามและใช้เวลาของคุณมากๆไม่ได้กำไรในระยะสั้นเสมอไปแล้วคุณล่ะได้คำตอบหรือยังว่าอยากลงทุนหรือว่าเริ่มต้นทำธุรกิจดีลองถามตัวเองคำถามเหล่านี้ครับ คุณเป็นคนกล้าเสี่ยงหรือหลีกเลี่ยงความเสี่ยงมากแค่ไหน คุณสามารถทุ่มเวลากับมันได้แค่ไหน คุณมีความเชี่ยวชาญในด้านไหนมากกว่ากัน ถ้าคุณมีความบ้า คุณชอบเสี่ยง คุณสามารถเสียเงินตรงนั้นไปได้หมด และคุณเป็นคนชอบเรียนรู้จากความผิดพลาด ผมแนะนำว่าการทำธุรกิจเป็นทางของคุณอย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นลงทุนหรือว่าเริ่มต้นทำธุรกิจ สิ่งที่สำคัญคือต้องเรียนรู้และปรับปรุงและพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ เงิน หนึ่งแสน บาทแรกอาจจะเป็น หนึ่งแสน บาทที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณในตอนตอนนี้ คุณจงใช้มันอย่างชาญฉลาด และเลือกว่าวิธีไหนสามารถสร้างผลตอบแทนที่ตรงใจคุณได้ และคุณนะครับเป็นคนกำหนดเองว่าเงิน หนึ่งแสน บาทของคุณจะไปทางไหน และถ้าคุณมีเงิน หนึ่งแสน บาทอยู่ตอนนี้ คุณอยากเริ่มต้นทำธุรกิจ หรือว่าเริ่มต้นทำลงทุน ลองคอมเมนต์ใต้ข้างล่างนะครับ แล้วผมจะมาตอบกันนะครับ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด subscribe หรือว่ามีอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้ข้างล่างได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ